โอ้เครครับเข้ามาอยู่ในเกรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ขอมาซื้อฟรีสปินนะครับในเกรมนี้ละกันนะครับจุดสิบนะครับเพื่อนเพื่อนได้ pg กับช่วงเวลานะครับห้าทุ่มสามสิบหกนาทีนะครับวันนี้เอาเข้ามาค่อนข้างเยอะนะนะครับหมื่นห้าขอซื้อฟรีสปินไปดูดูหน่อยละกันว่าช่วงเวลาอย่างนี้แตกไหมสําหรับยุทธใหม่นะครับประเดียวเพิ่มเติมอยุดทางด้านล่างนะครับมาเริ่มเลยมองให้ใช่มองให้ฉายแล้วค่อยตามนะครับเพื่อนเพื่อนเล่นให้เป็นเย็นให้ได้นะครับแตกแลเลิกเท่านั้นพอ นะครับมาดูกันหน่อยซื้อฟิลต์ปินไปที่หมื่นห้าดูซิว่าเม็ดเดียวเม็ดนี้จะแตกไหมนะครับเราเล่นมันนะครับอย่าให้มันเล่นเราบอกแค่นั้นแหละนะครับสิบหมุนเริ่มฟีมาหนึ่งครับโอเคไม่ได้อะไรคูณสองไปครับอุย้ยฟีมาอีกแต่ยังไม่ได้อะไรเอาแล้วไนงะมีวันอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าวันนี้ซื้อเยอะเปิดมายังไม่ได้ เชลองกดเลยนะครับแต่ซื้อฟิลิปปินส์ไปแล้วถือว่าได้คลิปละกันนะครับถือว่าได้คลิปเล่นสวยครับส8 0แปดสิคูณห้ามาแล้วครับสี่ร้อยมาดิคูณหกไปแล้วครับอูย้ยสามสองสวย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 สามห้ามาครับมาดิตูคูณมาอีกหนึ่งเอาแล้วตอนนี้สุขคูณสูงสุดที่คูณเจ็ด ออ้ยฟีมาอีกว่ะอะไรวะเนี่ยคูณแปดแต่ลูกพอ่อขอหนักๆมาขอหนักๆมาให้มันคุ้มค่าหน่อยโอ้ยอะไรวะฟีตกอย่างเดียวแต่ไม่แตกไม่ลั่นเลยขอลันล่นลั่นเออดอกนี้แหละเพื่อนๆสองวันหนึ่งมาสวยฟีมาอีกหนึ่งเอาแล้วไงเพื่อนๆเอาแล้วไงครับเอาแล้วไงครับแบบนี้มันแบบไหนนะ้ามาแบบไหนสําหรับยุทธใหม่ต้องตามมาที่มันสองสวยยังไงต่อ ฟรีมาอีกสองครับฟรีมาอีกสองครับตอนนี้คูณสูงสุดที่คูณสิบเอ็ดครับเพื่อนๆโอ้โหเบาะ่ะเบดเล็กมาอย่างเดียวอะไรวะพันสี่ฟรีมาอีกหนึ่งครับโอ้โหตรงไฟนี้ไม่แตกนี่ผมงานเข้าเลยนะเนี่ยเพื่อนๆโดนหนักนะครับถ้าไม่แตกมาเรียบร้อยสามพันคูณที่สิบสี่ครับฟรีมาอีกสองหมุนครับ แน่นอนโอ้โหลิ้นพันไปหมดแล้วกรณีน,นี้แม่งโคตรเด็ดนะครับมาอีกสองวะอะไรวะเฮ้ยฟีตกเยอะมากนะครับสวยครับสองพันสมาไปต่อหกร้สีสิบมาฟีตกอีกหนึ่งครับได้คืนก่อนแล้วนะครับตอนนี้ดีดขึ้นมาหมื่น้าแปดร้อยครับโคตรสุดครับมาอีกค่ะมันแผดบวกแล้ว อวกอีกครับโอ้โหเพื่อนๆหวานเจีย๊ยบหวานเจีย๊ยบดอกนี้ก้อนโตมาเลยครับวิ่งมาส,สวยๆเท่าไหร่โอ้โหเพื่อนๆเมกาเอาแล้วเอาแล้วอีกเจ็ดหมุนสุดท้ายครับคูณสูงสุดที่สิบแปดมาคูณสิบก้าไวมาดิมาดิเพื่อนๆเก็บหมดเก็บหมดโอ้โหคิดว่าจะไม่มาแต่มาเมถัทยท้ายก็ถือว่าโอเคครับโอเคเพราะตัวตอนนี้ ตกอะไรก็ได้เยอะเพราะว่าคูณหลายเยอะแล้วนะครับตอนนี้คูณที่20ครับเอาฟรีมาอีกหนึ่งค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไปครับสําหรับคนที่ไม่อยากกดนะซื้อฟิลิปปินเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคืออีกหนึ่งทางเลือกครับนะครับคือเข้าโบนัดแน่ๆนะครับแต่ต้องรู้ช่วงเวลาในการกดนะครับโอ้ยก้อนโตมาอีกกลางวันแปดว่ายังเหลืออีก3หมุนครับผมมองว่า ว่าเด็ดอะนะครับผมมองว่าเด็ดนะครับไมอีกห้าพันเครับแน่นอนสวยกิ๊กเลยโอเคไมอีกีเครสวยอีกหนึ่งหมุนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมเลิกเลยแคปรูปนี้มานะครับยี่สทันแรกรับไปรับไปคนละ220ร่สทันแรกครับโอ้โหวันนี้กดมากด26การหมุนนะครับเพื่อนๆแตกมาเกือบ 50. k นะครับ แต่ว่าผมซื้อฟิสิปินไปที่หมื่นห้านะครับถือว่าไม่แย่ครับถือว่าไม่แย่ครับสำหรับเกมนี้นะครับกับช่วงเวลาที่ผมบอกไปมองให้ใช้มองให้ฉายแล้วค่อยตามรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างโค้ดปัง